그래 이렇게 여기서
คือตอนแรกอะผมเกือบตก เกือบไม่ทันแล้วเพราะว่า มันต้องออกไอ้2:10ใช่ไหมแต่ทีเนี้ยมันออก2:50อ๋อสวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ ลีฮุย airport นะครับผมก็กำลังจะขึ้นเครื่องกลับไทยนะ นี่ดูกระเป๋า ผมก็กำลังรอเช็คอินครับ Good morning. Oh, and can I ask you something where I pick up my baggage in Thailand, right?
In Bangkok.
Okay. ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่โฮโนลูลูนะครับกำลังรอเปลี่ยนเครื่องไปเกาหลีก็ ผมก็ได้ของมากินนะ เป็น ร้านโชเมนเอ็กเพรส อีก 2 ชั่วโมงถึงจะได้ขึ้นเครื่องนะครับ ผมก็เลยหาของกินก่อนก็คือผมได้อันนี้มา เป็น ข้าวเปล่า กับหมูแดงแล้วก็ egg roll แล้วก็ orange chicken นะครับ
Hawaiian Airlines, Delta Airlines, and American Airlines announces the following gate change.
นี่
Hawaiian Airlines Flight 283, Delta Airlines
อันนี้ก็ไฟยาวเลยนะ จากนี่ไปเกาหลีประมาณ 10 ชั่วโมงนะครับ
American Airlines Flight 7888 with service to Lihue will now depart from gate B5 at 12
ที่สนามบินอินชอนนะ
p.m.
แล้วก็ต่อเครื่องอีกชั่วโมงครึ่ง ผมว่าน่าจะทันนะ แค่ไป transfer เฉยๆครับ กลับไทยก็ ถ้าทันก็อาจจะหาอะไรกินที่เกาหลีนะ <laughs> อร่อยดีครับ มีเนี่ยดู มีหมูแดงนะ แล้วก็มี egg roll อันนึง มี orange chicken ข้าวเปล่าสองอันนะครับ ผมโดนไป 17 เหรียญนะ 18 เหรียญ ก็ประมาณ 500-600 บาทไทย ของผมมันเป็นแบบ Hawaiian โดยตรงมันก็เลยแบบ ใน gate มันก็จะมีของกินน้อยนะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ตัวเลือกน้อย พวกเบอร์เกอร์คิง พวก
E alu like kākou i ka mālama i ke olakino maikaʻi o kēlā me kēia kanaka ma nēia kahua
เบอร์เกอร์คิงกับอะไรนี่แหละ ผมจำไม่ได้ละ
ʻO ka mahalo i ke kōā, he ala ia e lawe ʻole ai ka mahi i waena o kākou.
อีก2 ชั่วโมงผมยังไม่รู้เลยจะทำ อะไร
Pāpā ʻia ka puhi paka o nā ʻano like ʻole ma nā hale o ke kahua nei. E puka pono i waho
คงนั่งเล่นรอแล้วก็นั่งจากเครื่องจากนี่ไปก็10 ชั่วโมงนะ นั่งเปื่อย
Join us in keeping this airport
ต้องโหลดหนังขึ้นไปดูครับผมว่า
Maintaining a comfortable distance from others can help stop the spread.
ปลายทางเราคือโซลนะครับ A15 บ่าย 20เขาเรียกขึ้นเครื่องนะครับ รอบสุดท้ายที่เขาเรียกก็คือบ่าย 40แล้วเราจะออกบ่าย 2:10นะ โอเคนี่ครับ ที่ผมดูส่วนใหญ่ก็เป็นคนเกาหลีทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะว่าเครื่องไปลงเกาหลีนะ ยังไม่เจอพาสปอร์ตไทยเลย ตอนนี้เขาเรียกเป็น business class อยู่ครับ ลำนั้นนะ รอไปรอ
Thank you for your patience. Hawaiian Airlines Flight 459 service to Incheon, Korea would like to welcome on board our first class passengers. Please have your boarding passes and passports out ready for the agent at the door. 계속해서 first class 손님 들께서 지금 탑승하여 주시기 바랍니다.
ลำใหญ่มาก
탑승하실 때는 본인 여권과 탑승권은 본인이 준비해 주시기 바랍니다. 감사합니다.계속해 서 존 1 번 하와이항공 플 래티넘 손님, 존 2 번
ส่วนใหญ่ก็เป็นคนเกาหลีเลยแหละครับเพราะว่า ลำนี้ไปลงเกาหลี
하와이항공 골드 프리미어 클럽 손님들께서 지금 탑승 하여 주시기 바랍 니다.
<laughs> แต่เผื่อเจอคนไทยนะ
탑승하실 때는 본인 여권과 탑승권은 본인이 준비해 주시기 바랍니다. At this time, I'd like to welcome on board our Zone 1, our Hawaiian Airlines Platinum members.
ใกล้ แล้วครับ
Zone 2, our Hawaiian Airlines Gold and Premier Club members. Please have your boarding passes and passports out ready for the agent at the door.
ที่ผมไปลงก็น่าจะเป็นอินชอนนะแต่ว่าเวลาเปลี่ยนเครื่องคือ 1 ชั่วโมงครึ่ง
스탠바이 손님들 께서는 게이트 A15 번 서비스 카 운터로 와주시기 바랍니다.
ผมยังกลัวอยู่เลยถ้าเกิดผ่าน Security เนี่ย
Hawaiian Airlines Flight 459 service to Incheon, Korea.
จะทันหรือเปล่า
All standby passengers, please see the agent in front of gate number A15.
เพราะต้องผ่าน Security อยู่แล้วนะ ถ้าเกิดเราลง
Mahalo.
transfer เดี๋ยวผมดูอีกทีนึงนะครับ นั่งยาวเลยครับ ชั่วโมงครึ่ง 10 ไม่ดิ ชั่วโมงครึ่งคือต่อเครื่อง แต่ว่านั่งจริงๆ 10 ชั่วโมงนะ โอเค เดี๋ยวอีกแป๊บนึงแล้วก็ไปต่อแถวกันแล้วครับ <laughs> อากาศโคตรเย็นเลยอะ ที่นู่นจะหนาวป่ะไม่รู้ โอ้ แถวยาวจัดเลย อ๋อ รอขึ้นเครื่องแล้วครับ นี่ พาสปอร์ต boarding pass Hello. And this one.
Okay, thank you.
Thank you.
Next in line. Go ahead.
แถวโคตรยาว Hello. Oh, sorry.
No, it's already too late.
Thank you. ไปเราเป็นเครื่องแล้ว No, Korea.
Korea. Yeah.
Alone? You
Yeah, I go alone.
How long?
1 month.
Really?
Yeah.
Oh.
I go 1 month.
Just in Seoul or?
Yeah, Seoul. Seoul, Incheon between around there.
Okay.
Yeah, I went to school Seoul. So.
Yes. Oh my God, it's 10 hour from here?
Yeah.
<laughs> And from Korea to Thailand it's 6 hours.
6 hours?
<laughs> Yeah. Almost 20 hours from the flight. <laughs>
This time doors and cross check, please.
These two have a like tight connection. They go in Bangkok.
Oh yeah. You can go.
Yes, you can go. Thank you.
Thank you so much.
Asiana Airlines.
Yes.
Go to transfer, the green sign. Go to transfer and go to the gate, okay?
Okay. All right.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Go to back
Yes
อ๋อคนไทยไหมครับ
คนไทยค่ะ
อ๋อ โอเค ผมไม่แน่ใจเราต้องตรวจ security หรือเปล่า
เอ๊ะจำไม่ได้ Korea ไม่น่าจะนะคะไม่แต่ญี่ปุ่นตรวจ
เออญี่ปุ่นผมเคยไปเปลี่ยนญี่ปุ่นตรวจ
ใช่ แต่ Korea จำไม่ได้ว่าผ่านไม่น่าจะผ่าน
อ๋อ
ผ่านเราอาจจะตกเครื่อง
ของเราเป็นผมดู gate เป็น26อ่ะ
เอ้าเหรอคะ
มันเปลี่ยนตอนแรกมัน19ใช่ไหม
19ค่ะใช่ใช่
ดูตรงนี้ดีกว่า เปลี่ยนเครื่องนะ
มันอะไรนะเอเชียนาเนาะ
เอเชียนา
ไฟ OC อะไรสักอย่าง
OC 743 OC 743
อันนี้ป่ะคะ OC 743
743โอเค26แค่หามันเปลี่ยนโอเคครับไป
26 ค่ะ
ผมก็ว่าอยู่
มัน delay เกือบชั่วโมงแน่
เออใช่ตอนแรกที่ว่ามัน เราต้องออกทุกไอ2:10ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
กลายเป็นเราต้องออกไอ
บ่ายสาม
2:50แต่มันยังดีมันยังมาทันมันยังมาเร็วเนาะตอนแรกผมนึกว่ามันจะไปแบบ
ใช่ไหม นะ ใช
2:50เลยอะ
่
ไอทุ่ม50อะ
เคยตกเครื่องด้วยนะครั้ง
ถ้าอย่างนั้นตกเครื่องเลยนะ
ของ Korea นี่แหละคราวก่อนนู้นนะคะ
อ๋อครับ
จนแบบแต่ตอนนั้นไปญี่ปุ่น
ใช่ผมยังคิดอยู่เลยจะตกหรือเปล่า น่าไม่น่าตกแล้วทางเงี้ย
อันนี้ไม่น่านะคะถ้าไม่ผ่านใช่ใช่
ถ้าไม่มี security อ่ะ
ไม่น่าจะมี security นะเพราะเราอยู่ข้างในแล้วอะ
อ๋อเออแต่ญี่ปุ่นอ่ะผมเลยสงสัยทำไมญี่ปุ่นมี
ใช่
ยังดีเขามีประตูนี้ด้วยนะ อันนี้เขารู้ใช่ไหมเขาเล่นมาตามใช่ป่ะ
ใช่ใช่
อ๋อเขารู้ใช่ไหมครับโอเค ผมก็สงสัยตอนแรกเอ้ยทำไมเขารู้
ก็เพราะว่าเครื่องมัน delay แหละเขาก็เลยต้องแบบ
อ๋อต้อง make sure หลายคนใช่ไหม่
ใช
เพราะแม่เขาก็เสียหาย
จริง
ผมก็ตกใจเลยตอนแรกกูนานอ่ะเขาบอกมาเพราะอะไรอ่ะ
อ๋อ
ผมก็ไม่ได้ฟัง
ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่า เขาเพิ่มเขาเอากระเป๋ามาเพิ่มอีกสอง
รอคนป่ะ
รถสองคันอะเอาเพิ่มกระเป๋า
อ๋อครับ
น่าจะเป็นสินค้าหรืออะไรสักอย่าง
ผมไม่เคยต่อที่นี่เลยนะ พี่เคยมาที่นี่ไหม
พี่เคยมานะแต่ว่าพี่จำไม่ได้ว่ามัน
อ๋อ อินชอน
terminal ไหน
สวยนะเนี่ย
แต่มันก็ใหญ่อยู่นะ
เป็นแบบบอร์ดเลยเนี่ย ใช่ใช่ใหญ่มากเลย ช่วยไหมครับพี่ไหวปะ
อ่าไหวค่ะ
น่าผมช่วยสักใบก็ได้
อ๋อเหรอขอบคุณมาก แต่มันหนักนะ
ไม่เป็นไรครับป่ะ โอ้บอทำสวยมากเลยอะ ยาวเลยอะ
เฮ้ยพี่จำได้ว่าต้องเดินไกลมาก
ไกลเลยเหรอ
เหมือนเป็นกิโลนึงเลยมั้ง คราวที่เราเดินหาของกินจนเหนื่อยเลย
เออ ผมหิวมากเลยผมว่าจะหาของกินนะเนี่ยถ้าทันอะเดี๋ยวผมไปดูก่อน ไปให้ถึงก่อน
ไปให้ถึงกันใช่ค่ะ
เออแล้วดูแถวนั้นถ้ามันมีนะ
ส่วนมากแถวนั้นมันมีแต่เครื่องสำอาง
อ๋อ ผมก็ว่าแล้วเกือบตกแล้วเรา
So transfer ไปด้านนี้เหรอ
ใช่ทันแหละ transfer โอ้ผมก็ไม่ได้ดูเลย
Green โอเค
เจจู
มันคือยังไงอ่ะ อันนี้ป่ะ
ไม่เขียนเจจูอ่ะ ของเราน่าจะต้อง แต่มันก็มี แค่อันนี้หรือเปล่า
Jeju Air เออมันต้องมีต่อป่ะ
อะไรไปเป็นอย่างเงี้ย
Transfer ฮะ ไม่เห็นมีใครเลยอ่ะ
เอ้า หรือเราพี่เอาผิดเปล่า
มันก็ transfer นะ
ลองถามไหมพี่
โอเค
ถามใครอะ หรือว่าต้องเดินไปอีกวะพี่
ต้องถาม เฮ้ยแต่มัน
ตรงนี้เป็นเจจูอ่ะ
ถามไหม ถามคนนี้ไหม
คนไหนอ่ะ เขาเป็น security แล้ว
Excuse me, sir. We have the flight to Bangkok.
We have to transfer in the
Yes, to Bangkok.
Bangkok. It's a Asiana Airline.
Asiana Airlines.
Yes, but gate 676 passport.
Yeah, our plane delay.
Yes.
It's supposed to be 19, but it's 26 now.
Yeah, they change the gate. โอ้ยหรือต้องผ่านสีเขียววะพี่
อาจจะนะ
เนาะ
โอ้
ตอนแรกผมก็นึกว่าไม่มี security
โอ้
สรุปมี security
แต่ดีนะแถวไม่ยาว
แถวไม่ยาว ก็เพิ่มเวลาเราไปอีกนิดนึงฮะ <laughs> โอเค ไปดูกันว่าจะถึงแล้วไหมหรอ
แต่เราเข้ามาในนี้เราน่าจะโอเค
ครับ
So gate 26เนาะ
ของเรา26ครับพี่
26อยู่ตรงนี้ Oh, supposed to be I think.
This is Terminal 1.
Yes, this terminal one.
Okay.
Where you going? I think you can see it.
Yeah.
Alright. โอ้เกตอย่างดี นี่แม็กฟินโค้ช
แต่เราขึ้นเครื่องแป๊บเดียวเขาก็เสิร์ฟอาหาร
<laughs>
จำได้ว่าอาหารของถ้า
ที่เนี่ยเหรอ
ขาออกจาก Korea อาหารอร่อยนะ
จริงเหรอ
อืม เวลาพี่บินมา ได้กินอาหารอร่อยก็ไม่ออกจาก Korea ก็ออกจาก Japan สองที่
อ๋อ
ถ้าเป็นอย่างอื่นไม่ค่อยอร่อย
โอ้ย โหใหญ่เนาะใหญ่เหมือนกันเนาะ
ใหญ่แล้วมีแต่เครื่องสำอางเนี่ยแต่มันมีที่กินอยู่ที่หนึ่งจำไม่ได้ว่าตรงไหน
อินชอน ตอนนี้ทุ่ม38เขาเรียกเรากี่โมงนะ50เหรอ
อ่า
50แต่เครื่องออกอ่ะ40ปะ
ใช่ใช่
อ๋อ boarding 10 สองทุ่ม 10
20:10 20:10
รอดแล้วเรา นึกว่าไม่รอดแล้วนะ <laughs>
ใช่ เห็นไหมมีแต่เครื่องสำอาง
โอ้เซรีนด้วย มีเซรีนด้วยอ่ะ เหมือนไอ้นี่เลยเหมือนอาราโมน่าเลยอ่ะ
ใช่เนาะ
<laughs> ลมเดียวกันเลยอ่ะโอ้หลุยด้วย
เนาะ มีแต่เครื่องสำอางอ่ะล้วนๆแบบหิวข้าวไม่ต้องกินอ่ะสวยไว้ก่อน
<laughs> ที่เนี่ยเนาะ ได้ไหมครับ
โอ้ร้อนร้อนร้อน ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วอันนั้น gate 27อัน gate 26
ถึงแล้วนี่
ถึงแล้ว
โอเครอดแล้วเรามารอดแล้วครับ
รอดแล้ว ขอบคุณมาก ดีนะที่ยังมีเพื่อนร่วมชะตากรรม
เรามาถึงฝัน <laughs> คนอื่นก็น่าจะคนไทยไหมพี่
คนอื่นโอ้ทำไมมันมีแต่เราสองคนที่ต่อไปแบงคอก
ไม่ gate เนี้ย
น่าจะ
น่าจะคนไทยนะ
คนไทยเยอะ โอ้ย
โอเคครับตอนนี้เราก็ถึง gate กันแล้วนะตอนนี้ชะล่าใจแล้วเดี๋ยวไปหาของกินก่อน อีก14นาทีเขาเรียกขึ้นเครื่องนะ เดี๋ยวผมพาไปดูว่าสนามบินเกาหลีเป็นไงบ้างคือตอนแรกอ่ะผมเกือบตก เกือบไม่ทันแล้วเพราะว่า มันต้องออกไอ้2:10ใช่ไหมแต่ทีเนี้ยมันออก2:50มันก็เลยทำให้เราอ่ะเครื่องเลทไป แล้วทีเนี้ยมันก็เลยช้าหมดเลย แล้วเขาก็เหมือน มีพนักงานนะเดินมาบอกเราว่าแบบตรงเนี้ย มี2คนที่แบบจะรีบไปเพราะว่าเราต้องไปต่อเครื่องเขาก็เลยเปิดประตูฉุกเฉินให้เรานะครับ เพราะไม่งั้นก็ไม่รู้จะถึงหรือเปล่า ผมต้องไปรีบหาอะไรกินแล้ว เดี๋ยวเกิดไม่ทันขึ้นมายุ่งเลย ตอนแรกผมก็คิดว่าจะไม่ผ่าน Security นะสรุปผ่าน Security โอเคแล้วก็ลงมาถึงสุวรรณภูมิกันแล้วครับ ตอนนี้ก็ถึงประมาณ เที่ยงคืน20นิดๆนะ